ครับแกงหมากลุมครับรสชาติจะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ
วันแจกหอยกับแซ่บไปเนาะ
ครับหุ่นยอดน้ำปลาแดกท้วนๆนะครับหุ่น เป็นตาแซ่บคัก หุ่น เพิ่นว่า
ถ้าอยากกินกระม้าก็บอกว่าเนาะได้ก็ได้
ใส่ผงนัวลงไปครับผงบักไงครับ ใส่ไปปลาไหลคักครับ คุริคุริครับปุ่น ทันอัพทันอัพเลย พี่น้องปูนแซ่บคัก นี่ครับผักตูครับใส่หลังจากหน่อยครับ จากหมากมะรุมเปื่อยแล้วครับผลมาท่านเปื่อยเลยผลหมากมะรุมครับ รอแต่ผักหมักขี้ตูครับนี่หมักขี้ตูครับ ใส่มะเกียลงไปครับประมาณ จะเค็มๆหน่อยๆครับถ้าบ่เค็มก็สิบ่แซ่บครับประมาณนี้แหละครับ คนครับคนคุเรคุเรครับให้มันเข้ากันครับมันจะรสกล่อมครับ ประมาณนี้ครับ แซ่บครับตอนนี้กำลังเดือดปุ้มๆครับล้อ ค่อยเอาผัก อีตูใส่ครับ จะได้รสกล่อมดีครับจะได้ปรุงนะครับ ครับใส่มากิตูลงครับทุ่นๆนะครับพูน ลงแล้ว อีตูครับทุ่นๆอร่อยกลมๆครับ
แล้วแล้วบัดนี้ หาไม่ปรุง
เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อันมีอยู่ซื้อมา